มื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็มาฮอดหม่องฮอดที่แล้วเด้อค่ะ นี่ล่ะจ้ะ มาวัดดาวเรืองเด้อค่ะ ช่างเพิ่นกำลังมาปั้นมารอท้าวเวสสุวรรณแล้วเด้อค่ะ สีมาเบิ่งแหน่ เอฟ ซี เอ้ยบ่จะเข้ามาเฮ็ดก็ได้โชคลาภก้อนใหญ่เลยเพิ่นว่าบ่แม่นเว้าเป็นเด้อค่ะ เบิ่งนำกันเด้อ ออกคักออกแน่เมื่อวานนี้แหมบ่จะเข้ามาเฮ็ดบ่จะเข้ามาสร้าง องค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเนาะจังได๋ล่ะว่าถูกเลขหลายคักแน่ โอ
จังเราไปอ้ยู่ก็ตาว่าได้ขึ้นมาบ้าน
ย
โอ้ยคนไต่เขาใจดีอย่างนี้
เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งนำกัน
ที่บ้านเท่านี้แดดตับแตกมาแต่ว่าผมมาขึ้นมาบาง มันที่เท่าไหร่เนาะขึ้นมาบางกันมาถืออากาศร้อนละไข่ซ้ำไหมผมไหมมึงดู มาเปลี่ยนอากาศอยู่สิไข่เลยไข่ตีมือนะผม
แม่บ้าน แม่บ้านเฮาติ จังมามาเบิ่งฐานซะกันนี่ล่ะ
นี่เด้อค่ะพ่อเพิ่นมาเฮ็ด
ไม่ออกคำเพิ่นว่ามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดซะกันเด้อถือเลขอันนั่นล่ะผู้ใดก็ว่าถือเลขอันนั่นล่ะ
ถึงเลขอันพร้อม เนี่ยหาแปดในเลขงามตัว
อืม
ชื่อชื่อเอาเอาซอยนะจักหาหกใบนะว่าท่านว่า
พูดผู้ปั่น
ผมก็เงือดไหลมา
อื
นี่ผู้ปั่น
ม
ลองไหม
อันพ่อเฮาฝันดีอยู่บ่ก็สิซื้อห้าแปดน่ะจ้ะ
บัว
เป็นจังไดคือได้อันเกี่ยวกับห้าแปด
อัน กุญแจรถหักครับ
โอ้พูดอ่ะ
เอ้า
อย่ารถหัก น้องเอาไปเฮ็ดหัก
กุญแจ
กุญแจรถหัก อ
น้องเอาไปืเฮ็ดหักเฮ็ดแตก
ม
อันให้ซื้อ
ก็เลยอัน
ซื้อแต่
เกี่ยวกับเลยแม่นบ่จ้ะ
ได้ซื้อแปดแปดครับพอก็ได้ซื้อหาแปดแล้วก็ได้
อืม
เอาไปปั้นอยู่หม้องไหนพี่บุญหลัก
อยู่ในวัดนั่นล่ะวัดหลวงปู่พิบูลนั่นล่ะ
วัด วัดหลวงปู่พิบูล
โอ้ที่วัดอันเดินนั่นแหละมันบ่
วัดครับ
ครับ วัดพระแท่นล่ะ
แค่น
หลวงปู่พิบูลยืนเทะเลอยู่กับพวกผมละเฮ็ด
แม่นบ่นี่บ่สร้าง
แม่น
โอ้
ลูกประค่ำน่ะมันจะไม่ดูหั่นน่ะ
แม่นบ่
ย่อยยำยางอยู่ข้อเพิ่นหั่นน่ะ
อืม
ใช่บ้านนั่นบริจาคมา เจ้าเลยเอาเขาลงกึ่งเกียนออกมาเป็นลูกประค่ำ
ผมพอผมมาดูต่อมานี่มาเหรียญน้ำเพิ่นก่อนมาหาเลขมาถามเอาเลขนี่มัน
ครับ
งวดที่ไอ้
มันเดือเนาะ
พระอาจารย์มันฝันมันฝันว่าจูงลูกใต้ที่เพิ่นก่อนรอดสิบเปอร์เซ็นต์อ้อมวัด
เอ อ
ออกบ้านเลขที่วัดเลยดินี่
เออแม่นแม่นออกสิบงวดมันออกสิบนะ
ออก หนึ่งหกแปดหนึ่งนี่เราสามตัวพุ่นอ่ะ
อ่า
จะมาได้มาหาเพิ่นเอาเอา
หกแปดหนึ่ง เลขสามตัวหกแปดหนึ่งงวดมันออกมันครับ
โอ้
หกหนึ่งแปดแต่ว่าอันนี้ของเพิ่นเป็นหก
เอาอยู่ภาคใต้
อ่าเขาอยู่ภาคใต้น่ะมันมันมันออกล่างมันออกสิบโลนะ
นั่นละ
เออ
เนี่ยสิบคน
รู้สิโปโลแล้ว
อ้าวล่อสิบก็มาออกตัวนี้สินะว่า
นี่เด้อจ้ะมาหาพ่อดวงเฮงเพิ่นว่าถูกเลขอีหลีบ่จะเข้ามาก่อมาสร้างว่าซั่น
อ่า เนี่ยเราเพราะว่าน้องสาว
ของแท้เลย
น้องสาวเอารถไป ไปเฮ็ดจังไดบ่ว่ากุญแจมันหักนะ
แสดงว่าเพิ่นบอกโศกคักๆเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
สิมีเกี่ยวกับรถนี่ล่ะเพิ่นว่านี่เนาะ เท่งบักคักๆเลยมันบ่จ้ะถือกันหมดบ้านหมดเมืองกันบ่จ้ะ
ก็เราฟิวพอ
สองสามงวดเนาะ ตั้งแต่อันมานี่เนาะค่ะ โอ้ย งวดนี้พอที่ก็ไม่พิมพ์ก็ตามมาหอดหมองหอดทีแล้วเด้อค่ะเด้อ องค์ปู่ก็ได้องค์ท่านเจ้าอาวาสก็ได้ให้สู้ใส่อยู่ใส่ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภอีกน้ำแน่เด้อจ้ะ ให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภน้ำทุกคน
เดี๋ยวมาซอยสางซอยเสียงตัว ร้านมีสุขมีหลับก็ได้
แต่ว่า เอฟ ซี ว่ามาตามให้แน่เด้อมาตามวัดดาวเรื่องมาตาม พระอาจารย์ให้แน่
เอามาฝากพระอาจารย์พร้อมมาฝากพระอาจารย์เอาเป็นขวดบ่ได้ผสมเลยนะ เอาไม่เป็นขวดหนึ่งขวดนี่ ขอรบอยู่กินดูซิมึงดูหอมคือหยังนี่ดิ
เด็กอยู่ฐานเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวค่ะเริ่ม เริ่มจะก่อสร้างแต่ว่าอันองค์องค์ปู่เวสสุวรรณนี่เพิ่นรออยู่บ้านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะยกมาตั้งรถเนาะจ้ะ
ครับแม่น ครับ
เดี๋ยวจะมีการบวงสรวงมันบ่พอเฮา
เพิ่นวางท่านละไอ้คุณแม่เพิ่นวางท่านละ
อืมจ้ะ
แม่ทายกกันมานี่มา
ครับ
บวงสรวงก็สิได้มาโศกลาบอีกแล้วแม่พิมพ์หวานสิได้มาทายทำให้ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่าล่ะ
เออขัดกันยังท่านก็ได้ดอกงานเชื่อมกัน
ตามตั้งแต่ก่อล่างสร้างหุ่นใหม่ๆเนาะค่ะเนาะก็มีแต่สิได้โศกได้ลาบน้ำกันล่ะจ้ะปีนี้องค์ปู่เวสสุวรรณนี่จะนำโชคนำลาภเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อเบิ่งนำกันขอเอาดีๆขอเอาน้ำดีๆเนาะค่ะเนาะ
นี่ล่ะ สิมาเอาเลขน้ำผู้นี่ล่ะผู้เพิ่นใส่หมวกอยู่นี่ล่ะ โอ้ยขัน
เฮ็ดเงินเฮ็ดงานก็บ่พอสิได้เฮ็ดได้สร้างได้ได้ซื้ออยู่ซื้อกินโอ้ยภาวนาอยู่ดิผมก็ได้อันนี้เทศฐานเทศหยังอะที่เพิ่นไปเข้าฝันนะ
เนาะแม่น
บ่แน่นอนที่ของมัน อ้าวเหลือต้นบางนี้ไปบอกมันก็น่าปฏิวัติได้เนาะแม่นบ่
นี่ล่ะมักจังซี่ล่ะมัก
เอาอีหลีเด้ดวงเฮา
เอ้าบ่แน่เด้ คือเฮามาภาวนาว่าเอออยากเฮ็ดนี่อยากมีโชคมีลาภจังซี่
ครับแม่น คนเฮามันแข่งเหี้ยแข่งไพ่มันแข่งไหนแข่งบุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้ดี
แม่นอยู่ กูบ่เคยถือกระถือเด้อ
ว้ายบ่ว่าเดี๋ยว ว่าจะคิดบุญไป
นี่ล่ะไม่พิมพ์ สร้างสร้างปั้นท้าวเวสสุวรรณเพิ่นบอกเลขกุญแจรถคันเพิ่นออกห้าแปดหนึ่งหั่น มันออกทะเบียนเพิ่นว่ายังเลขกุญแจอันที่มันหักน่ะ ท้ายมันสองสอง เพิ่นว่ามันออกกุญแจแล้วมันก็ต้องมันออกทะเบียนแล้วมันสิออกกุญแจเพิ่นว่า แต่ว่าอันสิบเจ็ดนี่ คือยังคือยังอันท้าวเวสสุวรรณมาซ้ำใส่หูเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นว่า หนึ่งเจ็ดว่าซั่น แต่ว่าเลี้ยวไปเพิ่นบ่เห็นคนเพิ่นว่า
ผู้นั้นบ่ผู้นั่งอยู่นั่นบ่
ผู้นั่งอยู่หั่นล่ะผู้เพิ่นบ่ใครเว้านั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็เว้าให้
ผู้เจ้าของรถเนาะจ้ะ
เออผู้เจ้าของรถนั่นเพิ่นว่า
อืม
นั่งอันปั้นอยู่มัดเหล็กมัดหยังอยู่คือจังบ่ซ้ำใส่หูนี่หนึ่งเจ็ดว่าซั่น
เพิ่นมีเส้นเด้อแม่พิมพ์แนมเบิ่งเพิ่นละ
เพิ่นมีเส้น
เพิ่นมีเส้นเพิ่นบ่ค่อยเว้านะ
คือคือไปไปอยู่ไสเพิ่นสิเข้าไปเฮ็ดงานไสเพิ่นสิถือเลขเลยแม่พิมพ์
จ้ะ
เห็นมองหนึ่งเพิ่นถือมาเฮ็ดงานอยู่วัดกุญแจหักอยู่ค่าอยู่บนรถเลย ได้เอื้อนสร้างมาเฮ็ด ไปก็บ่ได้
เลข เลขรถออกเต็มๆแม่นบ่
เลข ออกทะเบียนเลย ทะเบียนเพิ่นห้าโอ้แปดแปดห้าแปดบ่
จ้ะ
แปดแปดห้าแปดมันก็ออกห้าแปด เพิ่นก็ถือบ้านนี้เพิ่นว่า โมเมนต์ท้าวเวสสุวรรณมาบอกเพิ่นบ่เพิ่นว่ามาซ้ำใส่หูเพิ่นสิบเจ็ดนี่แม่พิมพ์
อืม
แต่ว่าเอา โมเมนต์ขอยได้สวดของเจ้าบ่เนาะพอซั่นเนาะเขาเจ้าเว้ากันกับเพิ่นเพิ่นก็ว่าโอ้ย คันไปเฮ็ดหม่องใดได้หม่องนั้นเพิ่นว่า คันไปรอท้าวเวสสุวรรณดิเพิ่นสิได้เลยเพิ่นว่า
เพิ่นนี่เป็นช่างหล่อโดยเฉพาะเนาะจ้ะเนาะช่างหล่อช่างปั้น
เพราะ เพิ่นไปสร้างรอโอ้เห็นบ่วัดพระแท่นนี่ยังอยู่วัดไอ้อิหยังก็ วัดบ้านพักตบกับมิตรเพิ่นนั่นล่ะ
อื
ใหญ่ๆนั่น
มจ้ะ
อ้อมวัดอ้อมหยังหั่นมิตรเพิ่นปั้นเบิดสร้างหั่น
ไปหม้องใดก็โชคหมานตลอดแม่นบ่จ้ะเพิ่นว่า
อืมถ้าไปปั้นโศกเลยถ้าไปปั้นท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าเพิ่นว่า มีคนมากระซิบเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นมั่นใจตัวนี้ เพิ่นมั่นใจเพราะว่าว่าสิมาปั้นเพิ่นก็มาบอกเลย
เนี่ย
แต่ว่าเหลียวหาคนบ่เห็นหัวจนว่าคนคิงลุกว่าซั่นเพิ่นว่า สิบเจ็ดนี่นี่แต่ว่าอันเลขอันนี้เลขอันของไอ้กุญแจรถเพิ่นที่มันออกเออลืมบอกตอนที่มันเขียนห้าแปดนะพิมพ์
ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคในจ้ะมื้อนี้พ่ออุทิศแม่พิมพ์ได้ไปตาม ตัวเลข ไปเห็นสร้างเนาะพ่ออุทิศเนาะสร้างเพิ่นเลยเว้าสู่ฟัง
เออสร้างเพิ่นมาเว้าเพิ่นไปเว้าอัน ให้ฟังว่า เพิ่นได้โชคได้ลาภนั่นล่ะแต่ว่าพระอาทิตย์ไปนั่งกันเว้ากับเพิ่นเพิ่นเว้าให้ฟังอืม
แม่พิมพ์ข้าจะไปถ่ายอันทางผุนแม่นบ่จ้ะเพิ่นเว้าสู่พ่ออุทิศฟัง
เออที่ที่อันไม่พิมพ์ทายอยู่ท้ายรถนั่นแหม
เพิ่นบ่ค่อยเว้าเนาะเพิ่นเว้าบ่เก่งเนาะจ้ะเนาะ
ทายบอกเพิ่นเว้าบ่เก่ง
นี่ล่ะจ้ะเพิ่นเว้าสู่ฟังซั่นล่ะเนาะ
ก็เลยบอกสู่ฟังกันครับ
ให้โชคให้มานำกันทุกคนเนาะค่ะงวดสิมานี่
ก็เลยมาบอกให้ เอฟ ซี ฟังนำนั่นล่ะ
สองพฤษภาคมหกห้าเด้อค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้นี่เห็นบ่นี่ห้าแปดนี่ เข้าตรงๆ
ถูกคักถูกแน่เพิ่นว่าเนาะป่วยแต่เข้าไปก้าวเข้าไปก็ได้โลดโชคลาภเด้อจ้ะ
ไปเรื่อยๆโอ้ยผมอยู่น้ำหัวหน้าเพิ่นนี่ตั้งแต่ลูกผมอยู่ในท้องเดี๋ยวนี้จบมสามแล้วลูกผมน่ะ
เท่าไรแล้วอายุเดือน
ห้าสิบห้าครับ
เอาก็ก่อนก่อนผมสามปี
ครับของผมห้าสิบห้าห้าสิบห้ามั้ง
เฮาบ่ได้ตากแดดเนาะเพิ่น เอาไปยืนอันคู่กับอันท้าวเวสสุวรรณโลดแม่พิมพ์จังสิได้โชคได้ลาภหลายๆ น้ำเพิ่น จากแล้วมาขอมาขอย่ำใดได้ย่ำนั่นนี่อยู่นี่
โอ้โหคนถือชะตากันเพิ่นก็ให้เด้
ครับ
ผู้บ่ถือชะต เพิ่นก็บ่ให้เด้อ
มาน้ำกันหลายๆก็เจ้าว่าอันใดแต่เจ้าผัวเมียสองคนเพิ่นว่า
เดี๋ยวบ่ถือชะตาเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้
อีหลีเด้พวกผมมานี่นี่แหละเห็นบ่ก็ มานี่มีมีผู้มาจักเทื่อบ่อยู่วัดเฮานี่บ่มีเห็นบ่ นี่ล่ะมีแต่พวกผมนี่ล่ะ พวกผมศรัทธานะ
แต่เจ้าเฮ็ดงานบ่มีไผ
อืม
ศรัทธาด้วยใจจริง
ครับมาด้วยใจจริงครับ นี่ล่ะแม่พิมพ์เพิ่นก็มาขอขอน้ำท้าวเวสสุวรรณ
แค่หวังสิมาเอาซื้อมันก็บ่เพิ่นก็บ่ให้แล้ว
เอาเฮามาเฮาก็ต้องเอาแนวมา
ใจตัว
ถวายเพิ่นน้ำแน่น่ะล่ะปัจจัยเล็กๆน้อย
ลูกหลานเพิ่นคือกัน
ๆเป็นลูกหลานเพิ่นคือกัน ให้เพิ่นเหยียบหัวให้แหละติ ให้พิมพ์ ให้เพิ่นเหยียบหัวให้แล้ว เอาได้คักๆละสามตัวนึงได้สองตัวนึงอันนี้เอาสามตัวเลยบาดนี้
ขอสามตัวเพียงขอ เพิ่นหลายๆเด้อปู่เด้อ
นี่แหละอยู่วัดอยู่วัดดาวเรื่องเนาะบ้านเพก นี่แหละผู้เพิ่น มาบวงสรวงผ้าเฮ็ดมึงนึงเห็นว่าไม่พิมพ์เนาะ ด็อกเตอร์ยังล่ะนี่
ปู่เพิ่นอัน หน้าตาเพิ่น
เพิ่นอิ่มเด้อนั่น
เนาะหน้าตาเพิ่นดีดีเนาะหน้าตาปู่เพิ่น เนาะ <laughs> โอบอมอาลี
คักแล้วคักแล้วพิมพ์คักแล้ว
ดีใจหลายจ้ะ ที่จะได้มาบวงสรวงน้ำเพิ่น
รูปปูองค์นี้
เพิ่นรูปรอเนาะ
เขียนอยู่ข้างหน้านี่ข้างหน้านั่งเขียนอยู่ข้างหน้านี่
เพิ่นรูปรอเนาะ
โอ้เพิ่นเพิ่นเขียนอยู่พังงาพุ่นเลยแม่นบ่อืม
แต่ก็ส่งมาให้พระอาจารย์มึง
เพิ่นรูปรอเหรอเบิ่งเบิ่งที่แล้วบ่ได้เบิ่งหน้าเพิ่นนะ เบิ่งหน้าเพิ่นเอ้าเพิ่นคือมีเสน่ห์จ้ะ
นะ
ค่ะนี่แหละตอนพิธีที่เพิ่นเฮ็ดตอนที่แม่พิมพ์ไปถ่ายทำครั้งแรกเด้อค่ะ
ให้ทุก
ตอนนี้กำลังจะเริ่ม สร้างแล้วเนาะค่ะเนาะดาราอีหยังมาหลายเด้อค่ะ
และก็ขอให้คนที่อยู่
สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะเนาะ
มีจิตมีใจที่
โชคให้มานร่ำรวยนำกันเด้อกับปู่ท้าวเวสสุวรรณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้มีส่วนในบุญอันเป็นมง